เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel
อ่ะเดี๋ยวสุ่มครั้งนี้แล้วก็ไปเปิดตู้นู้นละ เดี๋ยวให้โยเปิดก่อน <laughs> ให้โยเปิดก่อน แชร์หน้าจอดิโยแชร์หน้าจอดิ
ดวงผมไปหมดแล้วมั้ง
สีทองดูเปิดครั้งเดียวได้สีทองอะของจริงไหมล่ะ มาแล้วนะครับยังไงใคร โอ้โห สาย support มันต้องมาแล้วปะ เฮ้ยโยอย่าเพิ่งเปิดนะเดี๋ยวพี่ลองเอาเข้า stream นี้มันเข้าได้ป่าวะ
วิ
เฮ้ยได้ขึ้น stream ได้
รอบสองแล้วนะ
เรามาดูโยชิดะ เปิดกัน อาจจะไม่ภาพอาจจะไม่ชัดมากนะครับแต่ว่า ได้อยู่นะเดี๋ยวแป๊บนึงโยอย่าเพิ่งเปิด อ่ะมาละไปจัดโย อันนี้ไม่ใช่พี่เองนะครับเป็นของโยชิดะ พากเสียงให้จึง
รอบที่สอง
อ่ะทำไมไม่มีเสียงอ่ะ มีเบาๆได้อยู่
เฮ้ย
เฮ้ยท้อง
ตกใจหมด ตกใจหมด
ไม่ได้
ไป ยาวๆเลย
ยาวไปยาวไป
รอบสามเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
เฮ้ยเมื่อกี้ SSR แน่นอน
ได้เหรอใช่เหรอ
ใช่เมื่อกี้เห็นไอ้ของ SSR ซ้ำอยู่ตรงนี้ นั่นไงว่าแล้ว แต่มันได้ซ้ำมาดิแล้วของตัวอะไรอ่ะ
สองอันไปดิสองอันไปดิตัวใหม่ไปอีกอัน จัด FRIGG มาด้วยเลยแล้วกันโชว์ SSR สองอันไปโย
เออถ้ามี เอออย่างนั้นก็ดีนะ
100 ครั้งก็เปิดรอได้นะจริงๆแล้วก็ เพราะมันได้80 ครั้งมันก็ได้การันตี SSR แล้วไงเพิ่มโอกาสออก FRIGG ตั้งเฮ้ย
โอ้โหซึบาสะ
โอ้โห ลมหนาวก็มา
เมื่อกี้ได้ซึบาสะมาเรียบร้อย ไปโลที่สี่อ่ะ
สู้ต่อไป
อร่อยอะ
ซึบาสะหลุดมาอีกแล้ว เฮ้ยแต่ก็ดีแล้วเอาไว้เล่น
เอาม่วง
อย่างไวเลยอันนี้
ม่วงไปก่อน
ผมว่าต้องได้
40 ครั้ง
อีกสักตัวก่อนการันตี
เฮ้ยแต่อย่างเงี้ยถือว่าดวงดีแล้วนะได้การันได้ของก่อนการันตี SSR
ใช่
แต่ปกติโยต้องได้2อันไม่ใช่เหรอ
โอเคไปเลย
เฮ้ย โอ้ยมันอาจจะเป็นทองก็ได้ไม่ให้โอกาสมันเลยเหรอ
ไม่พี่มันถ้ามันมาช้ามันรู้อยู่แล้วพี่
จริงเหรอมาช้ายังไง
ถ้ามันมาช้าแล้วม่วงม่วงค่อยๆมาอันนั้นน่ะแสดงว่าทองไม่มาแล้วมันต้องแบบ
อ่า อ๋อ
โผล่มาแล้วม่วงมาเร็วอันนั้นน่ะอันนั้นถึงจะต้องดู
อ๋อ
ถ้าม่วงมาเร็วมันจะเป็นทองไงพี่
โอเค
รอบที่หก ต้องมาแล้วจริง
รอบ ที่ 6
โอเครู้เลย
อันนี้มาไวเหรอมาช้า
มาช้ามาช้า
อ๋อมีแบบนี้ด้วยเหรอดูไม่รู้เรื่องเลยว่ามาไวมาช้า จิ้มมันจะเยอะมันจะได้มา
ไปก่อนการันตี
จิ้มตัวละครฟิกมันเยอะๆมันจะได้มา
เกี่ยวกันแล้ว เป็นเคสใช่ไหม
ใช่
จิ้มเรียกมัน
โอเคไปเลย <chuckles>
กิจเรียก
ม่วงรัวๆ อันนี้การันตี
อ่าการันตีนะ
เฮ้ยอธิษฐานก่อนดิโย
เอา อืม
อธิษฐานก่อนเปิดดิอันนี้การันตีคือได้ SSR แน่นอนนะครับ
เอาฟิกมานี่ฟิกเจอ
เอาฟิก
ฟิกฟิกฟิก
ฟิกมายังไง
ฟิกใช่ไหมวะ ให้ต้องแบบต้องแบบมองหน้าเธอก่อนเดี๋ยวเธอก็ออกมา
อ๋อแต่ตอนได้มันจะยืนนะนี่มันนั่งอยู่
นี่ฟิก
จำหน้าเมมมันเมมหน้าไว้
อ่า
เอาสามดาวเลยเหรอ
ได้ได้ จัดไป
<laughs> สามดาวเลย อันนี้ได้ SSR แน่นอน
เฮ้ยประมาณนั้น เฮ้ยได้แล้วได้แล้วพี่ได้แล้ว
ได้ฟิกเหรอ
ใช่เพราะว่ามันต้องมีอะไรซ้ำๆโผล่มาตรงนี้เพราะผมมี SSR ทุกตัวไงแสดงว่าผมได้แล้ว
เฮ้ย ของจริง
มั้งนะพี่ <chuckles>
ถ้าจะไม่หลุดเลทนะ
แต่ก็น่าจะได้แล้วแหละ
เฮ้ยน่าจะได้ถ้าตามที่โยบอกอ่ะ
ใช่ได้แล้วเพราะมันต้องมีอะไรทองๆเด้งมาตรงนี้
เออมันต้องมีสีทองใช่ไหม
เพราะว่าผมมี SSR ทุกตัวไงยังไงผมต้องได้ซ้ำทุกตัวอยู่แล้ว
เออ
ได้ฟิกแล้ว ตัวสุดท้ายด้วย
รอลุ้นอันนี้คือรอลุ้นอยู่
นี่ไง What
เอ้ย
อ้าว โค
What ทำไมมันถึงไม่ใช่ฟิก
จบแล้วหูการันตีไม่ได้
จบแล้ว
อ้าวแล้วทำไมมันไม่ขึ้นเศษให้อ่ะ
เออ มันต้องขึ้นเศษให้ดิ เอาละเกมไปหมดแล้ว
<laughs> โดนเกมแกง
เดี๋ยวผมไป ผมเอาแป๊บหนึ่ง
ธนูเหรอ
นี่ไงซึบาสะมาแล้ว
โอ้โหสามดาว เปลี่ยนร่างเปลี่ยนร่าง
โค โคก็หนึ่งดาว
ได้อันที่ไม่ใช้ แต่ฟิกมันใช้คู่ซึปะสายอยู่แล้วนี่
ใช่ ก็เลยว่าดีก็ดีแล้วที่ได้มา
เออ ใช่ถือว่าดีเลยแหละ
เฮ้ยไม่ดีพี่ อันนี้ใช่ไหม40
อะไร อะไรเหรอ
ผมยังได้อีกการันตีหนึ่ง
อ๋อซื้อได้อีกเหรอ
มาซื้อนี่กันแล้วกัน ประหยัดหน่อย อันนี้ลูก
เอ้าโยไม่ได้ซื้อแบบรายสัปดาห์ไว้เหรอประหยัด10%นะ
ซื้อไว้ฮะ อันนี้มีต้องมี80ใช่ไหมผมต้องซื้ออีก39ลูก 5,000พออยู่แล้ว
อ้าว
อ่า
อ้าวมันไปกินคริสตัลฟ้าไปอ่ะโย
ใช่มันกินฮีโต้ฟ้าแทน มาพี่อีกหนึ่งการันตี ต้องมาแล้ว
อืม
จัดไป
ต้องมาแล้ว
ผมหลุด rate ครับนี่ไงโยชิดะก็
โลที่หนึ่งของรอบที่สอง
อืม
หลุดเหมือนกันกังฟูการันตีก็ไม่ได้เหมือนกันแสดงว่ามันออกยากอะดิ
อย่างเงี้ยแหละมันมา
มา SSR เอ้ยไม่ใช่ SR แล้วผู้ผิด
จึง
มาจ้า ต่อรัวๆเลย
อันนี้เป็นสายสคริปต์นี่หว่า
ทำไมผมขี้เกียจรอพี่ถ้ารู้ผลอยู่แล้วอะถ้าเป็นสีทองอะผมจะลุ้น
อ๋อ
อ่ะอันนี้ก็เหมือนเดิมเลย
อันนี้คือช้าเหรอ
ใช่ฮะมันจะช้ามันจะค่อยๆมา แต่ถ้าเกิดมันโผล่มาสีม่วงมันจะแบบว้าบมาเลย
หลุด rate บวกหนึ่งเอ้าอะไรก็ได้ก็ไม่ได้เหรอ เอาแสดงว่ามันลืมใส่มาหรือเปล่าวะ มันลืมใส่ตัวละครเข้าตู้มาแล้ว นี่ถ้าโยสุ่มการันตีสองรอบแล้วไม่ได้ฟิกทำไงอะ
แรกเลย
รอเลยอย่างนั้น
ใช่
ไปครึ่งโลละ ไม่ดวงดีเหมือนเนเมซิสเลยอะ
เออ rate มันออกยากนะเนี่ย ยากเลยนะเนี่ย
โอ้โห50โลออกมารัวๆเลย50
อันนี้คือ
อันนี้คือรอบที่110 130ละ
โอ้โหฟิกยังไม่มาเลย
โอ้โหไม่ได้ด้วย
โอ้โหใครดองไว้นี่คือมีท้ออ่ะ อันนี้ท้อแท้ไม่ได้อยู่เมืองจีนแล้วอยู่เมืองไทยนี่แหละ
อืม
ผมได้ SSR ตัวเดียวคือการันตีแต่โยอ่ะได้
มารอบ
SSR เท่ากับ2ตัวเนาะใช่ไหมการันตีตัวหนึ่ง
ใช่รอบที่140จัดไป
โอ้โห
ไม่ได้
ไม่มา ไปดูหน้ามันก่อนแล้ว
รอบก่อน ก่อนการันตีสุดท้าย
นี่โยอยู่ตรงไหนเนี่ยพี่ว่า warp มาหาพี่เดี๋ยวมันเนี่ย ไม่ work เลยอยู่ตรงที่นายอยู่ไม่มีฟิกหรือเปล่า
อืมเหมือนเดิมเลย
ไปอยู่แบบน้ำแข็งดิ
ได้ SR 2ตัวถือว่า โบนัสไป warp มาหาพี่ดิ
การันตี
ผมไปหาพี่ดีกว่า
เอออยู่ตรงนั้นทำไมล่ะ
การันตีหนึ่งรอบ
อันนี้รอบการันตีละ หวังว่าจะได้
รอบนี้ยังไงก็ SSR แน่นอน
<laughs>
เฮ้ยพี่ stream อยู่นะโย
แน่นอนอยู่แล้ว
อย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดอันอื่นเลย
ไม่เป็นไรพี่ เวลาพับจอมันจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
อ๋อ
ไม่มีอะไรมันไม่มีอะไรหรอก
ระวังแบบมีข้อความที่ไม่ควรจะเปิด
อ่า ไม่พี่จอมันจะค้างเลยพี่มันค้าง Discord เป็นแบบค้างไม่มีอะไรเลย
อ๋อ โอเค
ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ไปพี่รอบสุดท้าย
มาการันตี
จัดไป
อย่าไป skip นะอย่าไปกดรัวๆให้มันไปไปเรื่อยๆอ่ะทีละอันเลยทีละชิ้นอ่ะเชื่อพี่
เฮ้ยพี่ รอบนี้ของซ้ำไม่มาว่ะ
ไอ้แล้วไอ้แล้ว
เฮ้ย
<laughs> แบบเมื่อกี้อีกแล้ว
อันนี้พูดจริง
มันจะ
ถ้ามา
ต้องฟิก
ของซ้ำมันจะมาไวไง
อ๋อโอเคต้องฟิกแล้วนี่ต้องฟิกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยฟิก
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
ใช่ปะโอ้ยมาว่ะ
ฟิกมาก่อน มาก่อนด้วยมาก่อนด้วยแต่ก็มีสองตัวสองตัว
มาเร็วมาเร็ว
จริงเหรอ อ๋อ
อืม
ใช่
ตัวสุดท้ายมันจะมีอีกเหรอ
น่าจะ
ใช่มันต้องเป็น SSR ตัวสุดท้ายอะแต่ฟิกมาก่อน
อ๋อใช่เหรอ
ฟิกมาที่สองเลย
อุ้ย ฟิกสองตัวเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ตกใจตกใจ
ต้องสองตัวแล้ว
เฮ้ย
แต่ฟิกสองตัวนี่คุ้มนะ
อุ๊ย
โอ้โห
อ๋อเดี๋ยวดิ
โคโค่
โคโค่
อุ้ยโคตรดวงดีเลยอ่ะสุ่มแล้วได้ SSR 2อันน่ะ บอกแล้วให้ warp ถ้า warp มาหาพี่ตั้งแต่แรกอะสบายไปแล้ว
อาได้ <chuckles>
เรียบร้อยมีคนสำเร็จเป็น1คนแล้วนะครับฟลิก1ดาว
มาผมได้แล้ว
เจ็บหนักเหมือนกันนะเท่าไหร่160ครั้งปะ
เออใช่160ครั้ง
<laughs> เจ็บหนักอยู่นะครับ160ครั้งได้ตอนการันตี เลยแล้วก็เอาเหรียญไปแลกอันหนึ่งเนาะ เท่ากับได้แค่ตัวเดียวแล้วก็เอาเหรียญไปแลก มา ตาพี่ละ ที่เราดูโยมาแล้วก็ สบายๆจะเปิดเม็ดม่วงก่อนทั้งนั้น
มา
ยอมใจเม็ดม่วงยอมใจก่อนแต่ตาสุดท้ายโยคือดวงดีเลยนะ SSR 2อันอะ
เออพี่ดีกว่ามันไม่ออกอะ <chuckles>
ใช่ คือมันได้ถ้าเกิดว่าไม่ได้ SSR ที่มันเป็นฟิกมาก่อนเนี่ยคือไม่ได้ด้วยนะโยการันตีไม่ได้นะ การันตีมันเป็นโคโค่นะ
ใช่
ก็ดีนะโคโค่ มันก็สายน้ำแข็งเหมือนกันมันอยู่สายน้ำแข็งได้เห็นคอมมันจัดอยู่
ใช่ Coco มีเป็นซับ
อืม เห็นจัดคอมอยู่กัน
20 อัน
ไอที่เปิดเล่นหมดละ
เอาไปดิจัดไปดิ
ไม่เหลืออะไรละ
ไปเอาของจริงแล้วเร็ว
จัดของจริงไปเลยละกันฟลิกฉันเลือกนาย <laughs> เห็นโยเปิดแล้วแบบว่าไม่ค่อยกล้าเปิดเลยวะ ไป เกลือ Slam Dunk มาเยอะละเกมนี้ต้องไม่เกลือ พลิกมาตัวหนึ่งก่อนเฮ้ยโอเค เฮ้ยไม่ได้เลย SSR 2ตัว
เท่มากเท่มาก
เงามาแล้วเงา
เปิดเลยแล้วกัน เปิดหน้านี้เลยแล้วกัน ว้าว เรียบร้อย
ช้า <chuckles> สีม่วงมาช้าเรียบร้อย
เรียบร้อย
แป๊บนึงนะผมขอคำนวณสักอย่าง เฮ้ยพี่ผมเฮ้ยโอ้โห เสียดาย over top up เขาวันนี้แล้วอะ
อะไรนะ
เขา
เพลงมันดังมันไม่ได้ยิน หุย SSR
over top up เฮ้ย ไม่ได้แล้วไม่ใช่ละ
เอ้ยเอ้ยโยโหยเชียร์พี่หน่อยดิ SSR
เฮ้ยเอ้ยของจริงว่ะเฮ้ยพี่ต้องได้แล้วจริง
มาแล้ว มาแล้วแต่ไม่รู้ตัวอะไร
เออ
ๆได้ฟิกไหม
ฟิกดิไม่ต้องฟิกดิ <laughs> เฮ้ย เอาแบบโยอะฟิกแบบโยอะ จะมาหรือเปล่าวะทำไมมันลึกจังเลยเหมือนลุ้นขอบมันลึกมากเลยอะ
ดิ นู่นน่ะท้ายอ่ะ
อันสุดท้ายเลยเหรอหรือว่าเป็นอันการันตีวะไม่ใช่ยังไม่ถึงการันตีดิ
ท้ายวง
สุ่มไป 30ครั้งเนาะยังไม่ถึง
ไม่ใช่
อืมท้ายวงท้ายวง
อันเนี้ยถือว่า ถ้าได้ก่อนการันตีแล้วได้อันไหน
อุ้ย ฟิก เย้
เฮ้ย
คุ้มเลยนะเนี่ย
คุ้มเลยนะ
พี่ได้ฟิก stream ยังไม่มาใช่ป่ะดีเลย
ก็มาแล้วเห็นแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วเหรอ delay ประมาณกี่วิ5วิ
อันเนี้ย 50
อืม
ไม่ดินับเป็น60ถ้าอย่างนั้น
ฟลิก yes พี่มาแล้วนะโยเฮ้ยรอบนี้พี่ไม่เกลือว่ะโอเคได้ฟิกนะ โอ้โหอย่างแจ่มเลยว่ะ ไปต่อไปต่อเลยแล้วกัน เอาไปต่อเลยแล้วกันเผื่อมันแบบว่าฟิกติดกัน2อันไง
เดี๋ยวรอพี่ตั้ม
โอเคทุกคนพี่ไม่เกลือแล้วนะพี่ได้มาแล้วฟิก1อันเดี๋ยวเราไปแลก
เฮ้ยการันถ้าการันตีได้อีกอันหนึ่งนี่ได้อีกดาวสองดาวเนี่ยไปแลกอีกดาวหนึ่งสามดาวพอดี
ใช่ เดี๋ยวรอไออันการันตีอ่ะ
ตั้ม รอพี่ตั้มสุ่มเสร็จอะเดี๋ยวผมสุ่มโชว์อีกรอบหนึ่งการันตีอีกหนึ่งรอบ
เอาอีกเหรอ
อืม
ใช่
จัดไปจัดไป
เดี๋ยวผมกด เพิ่มแป๊บนึง อันนี้แรงด้วย อันนี้อะไรวะอันนี้กดสด
กดสด <laughs> กดสดอันนี้ของพี่น่าจะเป็นการันตีครั้งนี้
เออการันตีจัดไป
โอเคอันนี้เหลือเป็นเศษเม็ด5เม็ด5เม็ด สุ่มทีละเม็ดแล้วกันเนาะแล้วก็ไปอันสุดท้ายการันตี แบบประหยัด
อ๋อ
เหลืออีกห้าหนึ่งดาว
อันนี้ไม่ได้ละ โยสอนมาถ้ามันมาช้าคือไม่ได้
ใช่ต้องเป็นม่วงมาเร็วถึงจะได้
แต่
ใช่
จริงๆอ่ะตามถ้าเกิดกดที10 เมตรอะมันลุ้น SSR อีกตัวนะ
เอ้ยไม่เกี่ยวหรอก
จริงจริง
ไม่จริงอะรอบที่แล้วจัดมาลองหมดละ
ก็คือ
เหมือนกัน
กดสิบเมตรอะนะทีละ10 เมตรอะนะ
ใช่ไม่ได้เพิ่มโอกาสออก
ไม่รู้เราได้สองตัวน่ะ มันแล้วแต่จังหวะเลยมั้ง
ผมไม่ขออะไรมากผมขอฟิกระหว่างทางแค่ตัวเดียวพอ
ใช่ถ้าได้ฟิกระหว่างทางคือการันตีมันมีโอกาสได้ไงมันเป็นแบบ
แต่ไอ้ฟิกที่ผมได้มาเนี่ยอันนี้ดวงดีการันตีเป็นคอโคลิเตอร์
ใช่ ของโยถ้าเกิดว่า ไม่ได้อะแล้วไปการันตีแล้วไม่ได้เนี่ยเจ็บหนักเลยนะ อันนี้ไม่มาละ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ใช่พี่วิมลนะ
อืม
ใช่พี่วิมลหรือเปล่า
เกินไป เกินไป
ช่วยเชียร์พี่ด้วยนะวิมลอันนี้น่าจะเป็นครั้งที่การันตีหรือเปล่าวะ น่าจะใช่
ก็พี่วิมลก็ถูกแล้วนี่พี่
ครั้ง มันกี่ครั้งการันตีอะพี่
80
80โอ้โหเยอะอยู่วะเนี่ย
เฮ้ยเยอะอะไรนะมาแล้วสีทองอันนี้น่าจะครั้งที่การันตีนะครับฟลิกอีกทีวะฟลิก
เอาสัก
หุยฟลิก yes
อืม
โอ
เฮ้ย้
ย สุดยอดโอ้โ
เพื่อน
ผมว่าพี่
ห
โปแล้วผมว่าพี่โปแล้ว
เออดาวเนี่ยคือฟินแล้วอ่ะฟิกมา
ไออันนี้พี่พอแล้วแบบจะเอาของ
โอ้โหไม่
เป็น
ดองเลยไม่ต้องอะไรแล้ว
พี่ตั้ม
เรียกสแตนเลยแล้วกัน
พี่ตั้ม
ครับว่าไง
เป็นเพราะ เป็นเพราะว่าผมมาไงพี่
ของใจ อะไรนะ
เป็นเพราะผมมาไงพี่พี่ถึงได้
อะไรพี่ได้ก่อนหน้านี้แล้วตัวหนึ่งไม่เป็นไง
นี่ไง
เป็นกล้ามโชว์เลยแล้วกันค่อนข้างแข็งแกร่งมากๆนะครับผม
มาเทิร์น
อย่างสุด โอ้ยน่าเชื่อว่าจะได้
เดี๋ยวนะ พี่หมีทำไมตัวมันเล็ก
จะต่อยพี่หมีปะล่ะ ได้ฟิกนะครับผม2ตัว
ๆตัวเล็กกว่าแขน
สุดยอด
สวยงามครับ
พี่
เลิกแล้วเกมกาก มีคนเลิกแล้วหนึ่งว่ะโยมีคนสละเรือไปหนึ่งเลิกแล้วเกมกาก
เออพี่ตัวนี้คือตัวเบต้าเลยใช่ป่ะเก่งนะเนี่ย
ใช่ เก่งมาก สำหรับน้ำแข็งนะ
อ๋อตัว
วิได้ลูกแก้วทอง2อันด้วยนะอันนี้ โชว์ตัวละครใหม่ไปเลยแล้วกัน ยังไม่ได้ใส่แมทริกเลย
อืม นี่มันอะไรอ่ะ เฮ้ยทำไมผมเอาดาบของฟิกตีมอนธาตุน้ำแข็งเข้า
ใช่เหรอ
ใช่ตอนแดดตี เฮ้ยแล้วจู่ๆก็ไม่เข้า ตีข้างแล้วจู่ๆก็ไม่เข้าแล้ว
เฮ้ยแต่ดีอ่ะมัน ulti ได้รัวๆนะเพราะว่ามัน dash ได้รัวๆอ่ะ มันได้วง ulti บ่อยมากอ่ะ มัน dash หลบ monster อ่ะ
มันหลบไว อืมมันดัดไว
ผมเชื่อว่าถ้าผมกดเข้าไปดูในกลุ่มเฟซอะผมจะเห็นพวกสุลต่านอะโพสต์มาได้6ดาวแล้ว <laughs> ผมยังไม่ได้ทำ quest เลยนี่หว่า
อ้าว dash ก่อนฟิลเกิด <laughs> จบแล้ว โอ้อ๋อเจ็บเจ็บ โยระวังนะถ้าเกิดกดไปต้องให้ฟิลมันขึ้นก่อนถึงจะ dash ได้
โอ้ย ผมว่า ประมาณเนี้ยผมลงไปประมาณเท่าไหร่วะ 7,500เพราะว่า7,500ได้ประมาณนี้ก็น่าจะคุ้ม